ครับวันนี้มาแนะนำการต่ออายุสมาชิกภาพ แอมเวย์ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีรหัสผ่านและก็ username ก่อนนะครับ คือหมายเลขบัตร แอมเวย์ ของเรานะครับ หลังจากเรามีแล้วเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วเนี่ยเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome เนี่ย ก่อนอื่นถ้าเราไม่รู้ก็ไปที่ การค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า แอมเวย์ ไปนะครับ พิมพ์ Amway ไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ amway.co.th นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ จะมีรูปคนนะครับ มุมขวาบนนะครับ เป็นรูปคนนะ เล็กๆนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ เนี่ยเรามี ใส่ หมายเลขสมาชิกของเรานะครับ แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปแล้วครับ แล้วก็แตะที่เข้าสู่ระบบนะครับ แตะนี้นะครับ เข้าสู่ระบบนี้นะครับ เข้าสู่ระบบปั๊บเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่ ด้านขวาบนนะครับ เป็นรูป คนนะครับ เราจะเข้าไปดูที่ มันจะมีเมนูให้เลือกนะ ประวัติการสั่งซื้อ ประวัติการคืนสินค้า เปลี่ยนสินค้า Business Center Dashboard แล้วก็บัญชีของฉันนะครับ ให้เข้าไปที่บัญชีของฉันตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ บัญชีของฉันนะครับ บัญชีของฉันเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงที่ ข้อมูลบัญชีนะครับ ข้อมูลบัญชีตรงนี้นะครับ ข้อมูลบัญชีแตะเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกก็ ตรงนี้นะ แตะตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ ข้อมูลบัญชีนะครับ แล้วจะมี บอกว่าการต่ออายุสถานภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ การต่ออายุสถานภาพนะครับ ในคลิปนี้จะแนะนำการต่ออายุสมาชิกภาพนะครับ 100 บาทนะครับ เขาจะเขียนว่าต่ออายุสถานภาพสมาชิก แอมเวย์ นะครับเห็นไหม แล้วก็ต่ออายุสถานภาพ ด้วยตนเองนะครับ แตะเข้าไปนะครับ เลื่อนขึ้นมานะก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกอันเดียวนะครับ ค่าต่ออายุสมาชิก 100 บาทนะครับ ก็เขาติ๊กไว้ให้แล้วนะครับ ชุดสมัครสมาชิกนะครับ เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็จะจัดส่งให้เรานะครับ แล้วก็เงื่อนไขการต่ออายุนะครับ ก็มีเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ มาติ๊กยอมรับด้านล่างนะครับ ยอมรับตรงนี้นะครับ ยอมรับนะครับ ติ๊กไปที่วงกลมนะครับ วงกลม นี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นนะครับ เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็ยืนยันการต่อนะครับ อายุสถานภาพเลยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แตะตรงนี้นะครับ ยืนยันการต่ออายุสถานภาพนะครับ แตะเข้าไปครับ แล้วก็จะไป บัตรเครดิต MV Shop อะไรก็ตามที่เราสะดวกนะครับ อย่างในที่นี้นะครับ ผมจะแตะไปตรงที่บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรเครดิตเข้าไปนะครับ ใส่ข้อมูลหมายเลขบัตรเครดิตเข้าไปเลยนะครับ ครับเมื่อเราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ แล้วก็กดชำระเงินนะครับ แล้วการต่ออายุครั้งแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมี M plus point นะครับ ที่ได้รับคือ 300 เลยนะครับชำระเงินเลยนะครับ แล้วก็รอดูรหัส OTP นะครับ แล้วก็ส่ง SMS นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ ก็ใส่รหัส OTP เลยนะครับ ตกลง นะครับรายละเอียดการเป็นสมาชิกก็เป็นสถานะ Active แล้วนะครับ ครับง่ายๆนะครับกับการต่ออายุนะครับ ในการซื้อสินค้าก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่มาแตะตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ไปที่ผลิตภัณฑ์นะครับ จะเลือกสินค้าอะไรก็ได้นะครับ สามารถคลิก เข้าสู่ในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ ครับถ้ามีปัญหาสงสัยนะครับ ติดต่อ ข้อมูลทางด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ